จากการฝึกดูลายมือด้วยตัวเองนะคะ ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมาก็ ประมาณครึ่งปีแล้วนะคะ ก็สรุปได้ว่าดวงชะตาของเราเนี่ยบางสิ่งที่มัน จะต้องเกิดมันก็เลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่การที่เราดูพวกลายมือพวกอะไรถ้าเราแบบ เจอหมอดูอะค่ะที่เขาสามารถวัดจุดอายุได้เขาก็จะบอกได้ว่าเออช่วงนี้คุณต้องระวังแล้วนะนะแต่ระวังยังไงอะมันก็เหมือนเป็นเวรเป็นกรรมที่จะต้องเจอนะคะอะอย่างเช่นต้องเสียเงินเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะวิธีการเขาก็แบบว่าเออให้เราหมั่นคิดดีทำดีทำบุญ ถือศีลนั่งสมาธิ ก็จะช่วย ผ่อนหนักเป็นเบาก็คือกรรมอะมันแก้ไม่ได้แต่ว่าต่อรองได้ด้วยการทำความดีเหมือนน้ำมันขุ่นเราก็ค่อยๆเอาน้ำ อ่าใสๆอะค่ะ ไปแบบให้น้ำกวนๆให้น้ำมันแบบว่า ขุ่นน้อยลงประมาณนี้กรรมหนักมันก็จะเบาลงนะคะแล้วก็เรื่องการเสียเงินเสียทองเนี่ยอ้อ ยังไงมันก็ต้องเสียถ้าถึงจุดที่ต้องเสียจะเสียมากเสียน้อยก็ต้องเสียนะคะ อย่างของข้าเจ้าเนี่ยเออก็ต้องเก็บในรูปแบบที่ เอาเงินออกมายากนะคะเพราะว่าถ้าเก็บเป็นเงินสดเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือแต่ก็โชคดีว่าข้าเจ้าเนี่ยไม่เคยเก็บเงินในธนาคารเลยไม่มีเงินในธนาคารเอาไว้ให้แบบ ใครมาเอาไปไม่มีเงินให้ใครยืมด้วยมีแค่พอใช้ไป เดือนต่อเดือนวันต่อวันเท่านั้นเองก็มีแบบเออ คนมิจฉาชีพหรือคนอะไรมาเออขอมาอะไรเราก็ รู้แล้วแหละว่าเอออาจจะไม่ได้คืนนะคะแต่ก็ให้ไปได้คืนก็ช่างไม่ได้คืนก็ช่างก็ถือว่าเหมือนทำบุญทำทานเหมือนเราแก้เคล็ดการเสียเงินไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็การออมเงินนะคะออมในรูปแบบของประกันชีวิตเนี่ยมันก็ดีมากๆอย่างข้าเจ้าเนี่ยออมใน เอ ไอ เอ Unit Link ข้าเจ้าไม่ได้เน้นประกันชีวิตไงเน้นแบบว่าเออให้เงินมันไปเก็บเอาไว้ก้อนหนึ่งนะคะเรามีหนี้เราก็ต้องมีเงินออมไปด้วยในตัวนะคะมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเออได้มูลค่าอะไรเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเพื่อนๆมีทุนประกันชีวิตที่สูงด้วยมันก็มีทุนประกันชีวิตอย่างของข้าเจ้าไม่ได้เน้นทุนประกันชีวิตนะคะแต่ข้อดีคือว่า เวลาข้าเจ้าจะใช้เงินนะคะข้าเจ้าเบิกถอนได้มันก็เหมือนมี safe zone เหมือนมีแก้มลิงเหมือนมีอาหารที่เราเก็บเอาไว้กินยามสงครามยามขาดแคลน มีเงินให้เราไปเอาออกมาแล้วข้อดีของ เอ ไอ เอ Unit Link นะคะก็คือเราไม่ต้องใช้คืนเงินกู้มันดีมากๆเลยเพราะว่าการไปถอนเงินจากกรมธรรม์ทั่วๆไปอะค่ะ เราใช้ช้าใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องแบบว่า ตัดดอกเบี้ยเราอะประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ต่อปีนะคะ ก็ตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่การ ซื้อแบบประกันทั่วไปแบบสะสมทรัพย์เนี่ยข้อดีคือมันมีเงินก้อนคืนมา เงินก้อนคืนมาตลอดอย่างเช่นข้าเจ้าซื้อ สิบห้าทับยี่สิบห้า ข้อดีก็คือจะมีเงินคืนมาทุกปีทุกปี เงินก้อนนี้ก็จะช่วยตัดต้นตัดดอกตัดตัดต้นตัดดอกให้ เพื่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องมาใช้คืนเงินกู้นะคะ หรือถ้าเป็นแบบ เอ ไอ เอ Unit Link เนี่ยก็คือถอนออกมาได้เลย ให้เหลือเงินในบัญชีอย่างน้อยประมาณ แปดพัน ในพอร์ต เพื่อให้เลี้ยงพอร์ตการลงทุนต่อไปได้นะคะ เราก็ถอนออกมาใช้แล้วเราก็ไม่ต้องไปคืนเงินกู้ บางคนก็อาจจะบอกว่าเออมันไม่ค่อยคุ้มเนาะแบบว่าได้น้อยมันมันเป็นสินค้าประกันชีวิตนะ ความคุ้มคือประกันชีวิตอย่างลูกค้าซื้อไป สามสี่ วันตายเลยก็มีค่ะ อันนั้นก็ได้ทุนประกันไปเลยนะคะ จ่ายไปเท่าไหร่ก็ไม่สนใจ เพราะว่าเขาให้ที่มูลค่าทุนประกันนะคะ แล้วข้อดีก็คือทำให้เรามีเงินก้อนยามฉุกเฉิน อืม ถ้าเพื่อนๆออมไปยาวๆมีวินัยในการออมอ่ะ เพื่อนๆจะรู้เลยว่าโหการออมเงินในประกันชีวิตนี่แปลงเป็นมูลค่าเงินสดได้ไวกว่าการมีบ้านมีที่ดินมีคอนโดนะคะ